สาวเกษตร สาวเกษตร ปรินทรเจริญชัยชนะสิน
สวัสดีค่ะ ปรินทรเจริญชัยชนะสิน วันนี้สาวเกษตรลงพื้นที่จริง วันนี้มาที่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วย ดินที่ดี ต้นไม้ที่ดี แล้วก็เคมีจะมีน้อยค่ะ เพราะว่าเป็นจังหวัดที่เขารณรงค์เรื่องเคมีปลอดเคมี สาวเกษตรเป็นส่วนหนึ่งในแผ่นดินตรงนี้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามพบเกษตรกร เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ปรินทร์ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่จะมีพิธีกรที่ลงพื้นที่จริงนะคะ ที่เขาได้มาคลุกคลีกับเกษตรกรนะคะ แนะนำตัวค่ะ
ครับ ผมสรวัตรฉลองนิติกุลครับ วันนี้เรามาติดตามผลงานของสาวเกษตรนะครับ ที่เอามาใช้กับทุเรียนนะครับ ทุเรียนเงินล้านนะครับ
ทุเรียนเงินล้านเนาะ
ครับ
โอ้โหเราอย่ารอช้าเลย
วันนี้ ครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านประธานบริษัทนะครับ ท่านดรปรินทร์เจริญไทยชัยชนะสินนะครับ ได้มาให้ได้ให้เกียรติเรามานะครับ มาถ่ายทำมาลงพื้นที่นะครับของของสวนคุณอนุชานะครับ
ค่ะ อ๋อ คุณอนุชาคนไหนคะอยากรู้จักแล้วค่ะ
ครับ ตามมาเลยครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อ่าพี่มาข้างหน้าหน่อยครับ อ่านี่รอเลย
นี่นะคะ คนนี้นะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะแนะนำตัวด้วยตัวเองเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับ ผมชื่ออนุชางามเสงี่ยม อยู่หมู่สองตำบลทุ่งไฟกิน อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะครับ
จังหวัดระยองนะคะอำเภอแกลงจำให้ดีนะคะ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมอยากจะมาชมสวนได้ไหมคะ
ได้ครับ
แต่ต้องขออนุญาตก่อนเพราะว่าสวนสวยๆอย่างนี้ไม่ได้เข้าง่ายๆ
ครับ
นะคะ นี่ได้ข่าวมาว่าถ้าไม่ได้ใช้สาวเกษตรก็ไม่ได้ให้เข้าลงพื้นที่จริงใช่ไหมคะ
ครับ
เพราะว่าสวนสะอาดสวยระดับนี้เนี่ยก็ต้องเลือกคนที่จะมาชมสวนเนาะ
ครับ
ค่ะอ้าวเดี๋ยวท่านเดี๋ยวเสียสัมภาษณ์เลยค่ะ
โอ้
เสียต่อยสัมภาษณ์เลย
ใช้มากี่ปีแล้วครับสาวเกษตรเรา
ใช้มาเข้าปีที่สี่ครับ
เป็นที่ปีเนาะ
ครับ
ใครเป็นคนแนะนำครั้งแรกครับ
เอ่อครั้งแรกก็เป็นหมอ หมอหมอทรงอ่าครับ
อ๋อหมอทรงแนะนำมาเนาะ
อืมค่ะ
ประทับใจอะไรบ้างครับการใช้สาวเกษตร
ประทับใจได้ใบฮะ ใบอ่าสวย แล้วก็ผมฉีดแล้วลูกติดดีฮะติดดกดีฮะ
ตกติดปีอ๋อใช่ติดตกปี
อ๋อใบสวยลูกดก
โต ฮะดกครับ
เขาบอกว่าใบนี้เป็นโรงครัวของพืชจริงไหมคะ
ครับใช่ครับ
โอ้ถ้าบางที่เขาใช้คำนี้กันเลยค่ะว่าเห็นใบจ่ายเงินจริงไหมคะ
ใช่
ครับ
เป็นเรื่องจริงเลยครับ
โอ้โห จ่ายเงินก่อนเลยใช่ไหมก่อนที่เออลูกมันยังไม่ออกเท่าไหร่ แต่ว่าเขาจะมามัดจำเราก่อน โอ้ท่านผู้ชมคะนี่คือข้อดีของการที่ใช้สาวเกษตรนะเห็นใบจ่ายเงินเลยเนาะอ่ะแล้วลำดับต่อไปค่ะ
เอ๊ะไฮไลท์มันอยู่ยังไงครับไฮไลท์ที่ว่าใช้สาวเกษตรเช่นต้นนี้กับต้นนี้มันต่างกันยังไง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเราเราไปดู
เนี่ย
ฮะ
ไปดูพื้นที่จริงเลยค่ะ กล้องตามมาเลยค่ะ
ต้องตามมาฮะ
น่ะตามมาเลยค่ะ ดูพื้นที่จริงนะคะ นี่เล่าเลยค่ะ
ต้นเนี้ยจาก
ต้นนี้เป็นยังไง
จากที่ไม่ออกฮะต้นอื่นก็ออกจนเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วตอนเนี้ยที่ไม่ออกแล้วมามันพ่นผมอัดยาซ้ำเขามาออกทีหลัง
อ๋อ
อ่ามาออกทีหลัง
คือคือหมายความว่าอ่าคือถ้าเป็นเคมีหรือยาอื่นเนี่ย มันจะไปออกแล้วปีนี้นะฮะแต่พอเราสาวเกษตรมาซ้ำครั้งสองเนาะ
อ่าอ่า
มันออกไปอีกครั้งหนึ่ง
ออกเต็มเลยฮะดอก
เต็มเลยครับนี่ นะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้
โอ้อันนี้คือครั้งครั้งที่สอง
เนี่ยคือ ครับ
โอ้
ในครั้งแรกเนี่ยต้นแบบเนี้ยที่ว่า
อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร
หมอนทองครับ
หมอนทอง โอ
อ่า
้ เขาว่าหมอนทองนี่ราคาแพงที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น
ตอน ตอนนี้กิโลร้อยสี่สิบ
ต้นหนึ่งนี่สามารถกำหนดได้เลยว่าต้นหนึ่งเนี่ยเราจะได้เงินเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ใช่ฮะ
โอ้โห แล้วอันนี้มีการตัดไปบ้างแล้วยังคะ
ตัดไปไปไปบ้างแล้วฮะ
ตัดไปบ้างแล้ว
ฮะ ฮะ
เอา รวมที่ตัดไปแล้วและก็ตอนนี้เราสามารถกำหนดได้ไหมว่าเราเราได้เงินประมาณเท่าไหร่ต้นเนี้ยค่ะ
ประมาณหมื่นต้นก็อยู่ที่หมื่นฝ่า
เป็นป่า
อ่า
ต้นนี้มูลค่าหมื่นกว่าบาท
ครับ
ยังยังเป็นต้นเล็กอยู่นะครับ
อ่า
ยังเป็นต้นเล็กอยู่นะคะ
ถ้าเกิดมาเป็นต้นยี่สิบปีสามสิบปีต้นหนึ่งเป็นแสนก็มีนะครับ
อ่า ใช่
โอ้เหรอคะต้นหนึ่งเป็นแสนก็มี
ครับฮะ ครับ
โอ้โหที่เขาพูดว่า ทุเรียนเงินล้านเนี่ยเรื่องจริงเนาะ
ใช่ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อปีปีที่แล้วรับรายได้ไปเท่าไหร่
ค่ะ
ปีที่แล้วได้แค่เก้าตันแต่ปีนี้พอใช้สาวเกษตรเพิ่มมาอีกเท่าตัวเป็นสิบแปด
เอาอย่างนี้ก่อนมูลค่าเก้าตันเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่
อ่า เก้าตัน
ปีที่แล้ว
ได้ ไม่ถึงล้านได้แค่
เจ็ดแปดแสน
เจ็ดแปดแสนฮะ
เจ็ดแปดแสนเก้าตันนะคะแล้วปีนี้ได้เท่าไหร่
อ่า ปีนี้ได้สิบแปดตันได้ไปล้านสามล้านฮะฮะ
สิบแปดตันโอ้โห
โอ้
มันเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าตัว
เท่าตัวครับเท่าตัว
ครับ
โอ้โห แล้วอย่างนี้ปีต่อไปเนี่ยมันจะเพิ่มไหมคะ
เพิ่มครับเพิ่มแน่
อ๋อมันต้องเพิ่มใช่ไหมโอ้
ใช่ครับ
สาเหตุที่เพิ่มเพราะอะไร
เพราะว่าหลักๆเลยผมผมใช้สาวเกษตรเนี่ยแล้วอ่าต้นก็
นี่ค่ะสาวเกษตร
ตัวนี้เลยใช่ไหมอ่า
ฮะ
สาวเกษตร
ตัวนี้เลย
ครับครับตัวนี้เลย
ไคโตซานสาวเกษตร
ใช่ครับตัวนี้เลยครับ
นี่นะสามรายการนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวกล้องซูมก่อนค่ะว่านี่ ไคโตซานสาวเกษตรชนิดน้ำฝาสีแดงนะคะเน้นย้ำต้องฝาสีแดงเพราะเป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะต้นใหญ่เนาะแล้วก็ Power Go Plus One นะคะฝาสีเขียวนะคะต้องเป็นฝาสีเขียวนะคะเพราะว่าเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วที่สำคัญอันนี้จะเป็นตัวที่ทำเงินเลยนะคะเป็นตัวที่เพิ่มน้ำหนักเลยนะ สาหร่ายผง สาวเกษตรนะคะชนิดแคปซูลเนาะอันนี้ส่วนรายละเอียดเนี่ยมันจะต้องใส่อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยติดต่อกับเจ้าของสวนดีกว่าแต่ตอนนี้อยากทราบแล้วค่ะว่า สาวเกษตรไปช่วยอะไร ให้ต้นไม้เราสวยงามแล้วก็พืชผลดีขนาดนี้
เอ่อ ที่หลังจากพ่นไปเนี่ย ตั้งแต่ทำใบนะฮะ
ตั้งแต่ทำใบเลย
ฮะตั้งแต่
อ่า
สะสม
สะสม
สะสมเลยฮะ
อ่า
ค่ะ
สะสมใบจนกระทั่งเอ่อออกดอก
ตั้งแต่อ่าสะสมใบออกดอก
อ่ามาถึงออกดอก
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นลูกช่วงขึ้นลูกก็น่ะฉีดตลอดเลยฮะ ผมจะฉีดเอ่อ
ค่ะ ระยะระยะการฉีดนี่คือกี่วันครั้ง
อ่าเจ็ดวันครับ
เจ็ดวันครั้งโอ้โหแสดงว่ากินจุมากเลย
ครับ ครับ
จริง
เอาอย่างนี้แล้วกันไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ค่ะคือลงทุนซื้อสาวเกษตรไปเท่าไหร่ถึงได้ถึงได้สิบแปดตันเนาะ
ครับ
อ่ะเอาอย่างนี้อ่ะสรุปแบบคร่าวๆที่พอจำได้
เอ่อ
ๆไม่น่าไม่น่าถึงสิบสิบชุดมั้งเนาะ
เท่าไหร่นะ
ครับ
ถึงสิบชุดไหม
สิบชุดแล้วไม่ถึงก็ไม่ถึง
ไม่ถึงสิบชุด
ครับ ไม่ถึง
ไม่ถึงสิบชุด
ไม่ถึงสิบชุดอาตีสักเก้าชุด
อ่า ครับ
อ่า
เนาะเก้าชุดก็ประมาณ
สองหมื่นกว่าบาท
ค่ะสองหมื่นกว่าบาท
อ่า
อ่าสองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดเนาะค่ะแล้วผลลัพธ์ที่ประทับใจมากกว่านั้นก็คืออ่ะไม่ถึงสามหมื่นเนาะไม่ถึงสามหมื่นแล้วเรารับรายได้จากผลผลิตที่มันออกจากผลิตผลของผลิตภัณฑ์สาวเกษตรเนี่ยนะคะมันได้เท่าไหร่
ได้ก็
ตัวเลขกลมๆ
ก็ได้มาล้านล้านสามครับ
ได้มาล้านสาม
ครับ
โอ
โอ้โห
้
นี่แหละไฮไลท์ที่เกษตรกรที่ชมดูอยู่นะคะอยากจะรู้ว่าอ้าวซื้อสาวเกษตรไปแค่ไม่ถึงสามหมื่นนะคะแล้วผลลัพธ์ออกมาระดับนี้นะคะติดต่อคนที่ส่งคลิปให้ท่านเลยนะคะแล้ววันนี้ค่ะข้อมูลดีๆอย่างนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะก็ข้อมูลดีๆแบบนี้เสี่ยต่อยมีอะไรถามเพิ่มไหมคะ
ครับได้ข่าวว่าเอาไปใช้กับมังคุดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มังคุดอยู่อยู่ที่บ้าน
อ่าอยู่อีกแปลงหนึ่งครับ
ครับเดี๋ยวเรา
อ๋อเดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ชาวสวนที่มาด้วยกันเรียนเชิญด้านหน้าค่ะมาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลยค่ะเรียนเชิญค่ะนี่คือชาวสวนที่ใช้กันแล้วจริงๆนะคะแต่ว่าวันนี้มาเพิ่มความมั่นใจนะคะเนี่ยค่ะมากันทั้งจังหวัดเลยนะคะนี่ก็เป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพนะคะแต่เขาใช้สาวเกษตรกันแต่วันนี้มาให้กำลังใจว่ามันได้ผลดีระดับนี้นะคะก็สำหรับวันนี้เราลาไปพร้อมกันเลยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราตามตามไปดูมังคุด อ่านะครับ สวัสดีครับ
สาวเกษตรสาวเกษตร ปรินทรเจริญชัยชนะสิน